สบายดีและสวัสดีเพื่อนๆ วันนี้แม่น้องไอติมมาพามาดูแปลงทุเรียนน้ำท่วมเด้อเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณสักเกือบเดือนแล้วพี่น้อง มาเบิ่งสภาพ อันนี้เป็นแปลงทุเรียนนะคะ ไม่ใช่ป่าดงดิบที่ไหนนะคะ อ้าว เดี๋ยวแม่น้องไอติมพาดูค่ะเพื่อนๆ เพื่อน แป๊บเดียวหญ้านี่ เทิงเครือเถาวัลย์เทิงยังคุม อันนี้เป็นแปลงทุเรียนนะคะ บ่แม่นป่าดงดิบนะคะ เนี่ย หน่อบักบวบเนี่ยยังกะเต็มเพื่อนๆ พ่อใหญ่หนวดเพิ่นกำลังมาตัดหญ้าเพื่อนๆ เอ้ย เดี๋ยวบ่เห็นฮอดต้นมักทุเรียน กะยังดีมันบ่ตายหลายต้นพี่น้อง ตายอยู่แต่บ่หลาย นี่สภาพต้นนี้พ่อใหญ่หนวดเพิ่นมาเคลียร์ พ่อใหญ่หนวดมาเคลียร์แล้วเพื่อนๆ จ้า แม่น้องไอติมออกหลายภาษาเด้อเพื่อน นี่ เพิ่นเคลียร์ เบิ่งเพื่อนๆ นี่เพิ่นเคลียร์กับเป็นแปลนหน่อย ไอ้ตัวบ่ทันเคลียร์เพื่อนๆ หญ้าหก หญ้ากอใหญ่นำอีกเพื่อนๆ เอ้ย งานเพื่อน อาจจะได้ยินแต่เสียงเครื่องพ่อใหญ่หนวดเพิ่นเด้อ คันบ่มาเคลียร์กันนี่แหละเพื่อนๆ เอ้ย เบิ่งแน่สภาพ หกแฮง ส่วนใหญ่ก็เป็นเครือเถาวัลย์หลายกว่า เครือเถาวัลย์กับเครือหมากบวบเพื่อนๆ หมากบวบก็กำลังดอกเลย บ่เห็นน้ำหมากทุเรียน บ่เห็นต้นทุเรียนเพื่อนๆ อ่ะ พ่อใหญ่หนวดเฮ็ดไปเจ้า เคลียร์ไป เฮ็ดหยังตาหนวด
ตัดหญ้า
อ๋อ เป็นได้หมากทุเรียนรอดจักต้นละเจ้า
บ่ทันฮู้ติ มันกำลังมีอาการ เห็นบ่นี่
เนาะ อาการมันอันนั้นเนาะนี่
มันระบบรากมันได้สั่นสะเทือนติหรอ น้ำมันไหลแฮง เวลาน้ำท่วม มันท่วมหมดเลยเด้หม่องนี้นี่
ท่วมหมดเลยเนาะ
เออ เบิ่งเด้อ ขนาดยกโคกสูงเลยนี่ แปลงนี่มันต่ำ เบิ่งมีอาการ เบิ่งใบมันเบิ่ง นี่เริ่มมีอาการแล้วนี่
พี่น้องเบิ่งเนี่ย ใบมันสิหล่นสินะมา
บ่ฮู้ว่ามันสิรอดบ่รอด เบิ่งเด้อ โปรดติดตามตอนต่อไป
ตอนนี้มันท่วมก็ผ่านมาได้จักมื้อละ
บ่แม่นเกือบ
เกือบเดือนเลยเนาะ แต่เบิ่งแต่ภาพแม่น้องไอติมถ่ายให้เบิ่งแล้วเพื่อนนะ หญ้ากับบ่องพ่อใหญ่หนวดเพิ่นเคลียร์นี่นะ
ปีที่แล้วซ่อมหลายเลยนี่ ปีที่แล้วซ่อมไป 60 ต้น เอาแต่พอแปลงนี่
แปลว่าตายเบิดเลย ปีที่แล้วตายเกือบเบิดน่ะ
แต่ปีนี้ว่าสิได้ซ่อมจักต้น โปรดติดตามตอนต่อไป หญ้าก็หลาย เออ
ดูมันอันนั้นได้นะ หกแหงเดียวไปนี่หกคักเพื่อนๆเอ้ยนี่ เฮ็ดงานอยู่ผู้เดียวพี่น้อง
มื้อนี้เครื่องตัดหญ้าพังไปแล้วหนึ่ง
พังไปแล้วหนึ่ง
เออพังไปแล้วหนึ่ง เดี๋ยว
โอ้หญ้ามันดก
เป็นหยัง
หญ้ามันหนาโพด จังได้กับมื้อนี้ก็มาจังเซอได้มาอัน หาพญาหนวดเนาะ เดี๋ยวพญาหนวดเพิ่นสิตัดหญ้าแล้วเนี่ย อันนี้มันเป็นสวนแปลงทุเรียนเด้อเพื่อน ทั้งยอดบักบวบทั้งอีหยังนี่ขึ้นมาแม่น้องไอติมจะเอาไป เก็บไป นี่ไปลวก เดี๋ยวพอมามันสิเป็นเออเตยพญาหนวดเพิ่นสิตัดเพิ่นนะ แม่น้องไอติมจะขอจบคลิปแบบเก็บยอดบักบวบก็ได้เพื่อน อยู่ในป่านี่แหละ ป่าบักบวบ เดี๋ยวเลยหาเก็บบักบวบก่อน อย่าลืมเด้อเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นี่เด้อ เอายอดบักบวบไปต้มกินกับแจ่วก่อน สำหรับคลิปนี้สวัสดี สวัสดีครับตุ๋ม